ครับ
วันนี้ตลาดซึมๆนิดนึงนะคะพี่
ครับ ครับก็วันนี้ปรับตัวในแดนลบตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังเคลื่อนไหวเป็นตัวแดงนะครับจนถึงช่วงบ่ายนี้เลย นะครับแต่ว่า เรานี่ก็ยังปรับลงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ SET Index เนี่ยก็ยังติด อยู่ตรงบริเวณ 1,650 แล้วก็ย่อลงมานะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของ SET 50 เองเนี่ย 1,000 จุดสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ผ่านเนี่ยก็มีการถอยลงมาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการถอยเนี่ยก็เป็นการลดความร้อนแรงมากกว่าที่จะเป็นการปรับฐานแบบแรงๆนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ยังพออุ่นใจได้บ้างว่ายังมีหุ้นใหญ่หลายตัวนะครับที่คอยจะนับสลับผลัดเปลี่ยนมาช่วย นับพยุงตัว SET Index ไว้นะครับวันนี้ตัวที่ถ่วงตัวของดัชนีเนี่ยก็จะเป็นตัวทางปตท.สผ.นะครับปรับฐานลงมาตัว
ค่ะ
Advance อย่างเงี้ยครับ BDMS นะครับ แต่ว่า Delta เนี่ยก็วันนี้ลงมา30บาทหรือว่า
อืม
3% นะครับส่งผลลบต่อดัชนีไปประมาณ3จุดเลยนะแต่ว่าไม่ได้คำนวณอยู่ใน
ค่ะ
SET 50 ก็เลยไม่ได้ส่งผล กระทบ
อืม
กับตัวฟิวเจอร์เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวที่ช่วยดัชนีวันนี้ก็จะเป็นตัวกราฟนะครับวันนี้บวกมาได้ นะครับขึ้นมาที่ 53.75 บาทแล้วก็ นะครับตัว AOT เองเนี่ยก็ตอนนี้กลับขึ้นมาบวกได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากที่เมื่อเช้าแกว่งในแดนลบ ส่วนตัวทางปตท.เนี่ยที่ดูปิ่มๆจะหลุดแนวรับสำคัญนะตรง 32.75 เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่หลุดนะครับตรงนี้หลายๆคนก็กลัวกันเหมือนกัน นะครับแต่ก็เห็นบิดเนี่ยหนาถึง24ล้านหุ้นเนี่ยผมว่าก็นับ
ค่ะ
พยายาม ยันกันตรงแถวๆราคานี้เหมือนกันแล้วก็คนที่ดูเทคนิคเนี่ยก็คงไปรอที่แนวรับตรงนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยผมว่ายังไม่น่ากลัวนะครับ
ไม่น่ากลัวโอเค เอาล่ะ
ก็
ค่ะ
ภาพของฟิวเจอร์เองนะครับ S50 Z22 คุณน้อย
ค่ะ
ก็น่าจะยังแกว่งตัวในกรอบเนี่ยนะครับ บ่ายนี้เราให้ 980 ถึง 990 ก็ยังอยู่ในกรอบที่เราออกบทวิเคราะห์ไว้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ณพรุ่งนี้เองเนี่ยก็ยังมองแนวรับสำคัญที่ 975 นะครับ
975ค่ะ
ครับก็สิ่งที่ต้องตามก็คือ นะครับ เรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแหละ นะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นว่าพรุ่งนี้จะประกาศหรือเปล่าสำหรับเงินเฟ้อบ้านเรานะครับ แล้วก็ตัวเลข
อืม
การซื้อขายของต่างชาติด้วยหลังวันศุกร์เนี่ยเขาขายหนักนะขายหุ้นต้อง
ค่ะ
5,000 ล้านนะแล้วช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ย short future เนี่ย 32,000 กว่าสัญญา รวมกัน 2 วันเนี่ยนะครับตั้งแต่เปิดเดือนธันวามาเนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่เขาจะเร่ง
ค่ะ
เร่งล็อกกำไรหรือเปล่าก่อนที่ฟิวเจอร์จะหมดอายุสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวคงต้องลุ้นกันนะครับแต่ถ้าเขามีการสลับกลับมาซื้อบ้างเนี่ยตรงนี้อาจจะพออุ่นใจว่าตัวของ
ค่ะ
ฟิวเจอร์เองเนี่ยน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ผมให้ไว้ 975 ถึง 1,000 นะครับ
ค่ะ
ก็
975ค่ะอืม
ใช่คุณนุ้ยกลยุทธ์ก็คงต้องเป็นวาง short ไปก่อนนะครับแต่ก็ดูตรง
ช็อตนะคะ
975 ถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ยก็อาจจะลุ้น rebound ตรงนั้นนะครับ
โอเค เอาล่ะได้กลยุทธ์ TFEX ไปแล้วทีนี้ตัวหุ้น long หุ้น
ครับ
short ในสัปดาห์นี้ล่ะคะพี่บ๊วย
ครับสำหรับตัวหุ้นที่ดู long นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
ตัวของกันกุลนะครับตัวของกันกุลเนี่ยใช้
กันกุล
volume block trade เนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับใน
ค่ะ
นะเข้ามาในวันนี้หลายหมื่นสัญญาเลยแล้ว ราคาเริ่มยกฐานสูงขึ้นแล้วนะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปทดสอบ 5.80 บาทซึ่งเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
ส่วนจุด stop loss เนี่ยถ้าหลุด 5.30 บาทก็ stop loss ก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวแรกนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็มองเป็นตัว short แหละมอง IVL นะครับ
ค่ะ
ตัว IVL เองเนี่ยนะครับ ก็ หลุดต่ำกว่า 41 บาทลงมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนทำ low ในรอบเดือนหนึ่งด้วยนะครับก็น่าจะมีโอกาสถอยลงมาพักตรงประมาณ 40 แล้วก็ 38 บาทนะครับ ตัวนี้มีสัญญาณขายทางเทคนิคด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาฝาก2ตัว นะครับส่วนคนที่เก็งกำไรตัวสิริอยู่นะครับคือจริงๆเนี่ยครับตัวนี้เราเคย
อ่า
พูดในรายการตั้งข้อสังเกตไปตั้งแต่ช่วงประมาณ บาท 20 บาท 30 ละนะครับพอขึ้นมาเนี่ยนะวันนี้
ค่ะ
volume block trade เนี่ยเข้ามา 300,000 สัญญาอะไรเยอะมากนะครับรวมกันมีหมดทุกซีรีส์เลย
ค่ะ
นะครับก็ยังไงช่วงนี้มันมีแรงเก็งกำไรผ่าน
อืม
block trade ที่สูงมากๆเลยนะครับยังไงก็ แนะนำเนี่ย ถ้า จะเก็งกำไรเนี่ยก็ ถ้าเกิดซื้อหุ้นตัวสิริตัวแม่ไปก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าใครเก็งกำไรผ่านสิริฟิวเจอร์เนี่ยยังไงก็ แนะนำวางเงินเยอะหน่อยแล้วก็อย่าลืมตั้งจุด stop loss ด้วยนะครับตอนนี้หุ้นยังเป็นขาขึ้นนะการพักฐานมันอาจจะมีพักฐานแรงๆระหว่างทางบ้างแต่ก็ยังไงก็ต้องเทรดแบบระมัดระวังนะเพราะว่าราคานี้ก็ถือว่ามาค่อนข้างไกลแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แนวรับวันนี้ก็บาท57นะครับเส้น10วันพอดีเลยแล้วก็แนวต้านบาท76เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับตรงนี้เป็นหาย
ค่ะสิริอัปเดตให้นะคะทีนี้ตัวทองคำล่ะคะพี่บ๊วย
ครับ ในส่วนของ ราคาทองนะครับก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าปรับตัวในแดนบวกได้นะครับแต่อยู่ในกรอบแคบๆแถวๆ 1,770 นะวันจันทร์พักฐานมาก็จริงนะครับจาก
ค่ะ
ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแข็งแกร่งทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยออกมา
อืม
260,000 เลยนะครับตัวเลขคาดการณ์แค่ 200,000 นะครับตัวทางดัชนีภาคบริการเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ยังขยายตัวค่อนข้างมาก นะครับอันนี้ก็ทำให้
ค่ะ
ความวิตกนะคุณนุ้ยเกี่ยวกับการที่เฟดเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ย ก็อาจจะมีมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เลยไปกระตุ้นแรงขายทั้ง
ค่ะ
รับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ทองคำด้วย
อืม
ก็ถ้าอิงภาพทางเทคนิคเนี่ย 1,800 เนี่ยมันติดแนวต้านที่เป็นจุดสูงเดิมของเดือนสิงหา นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไง จับตาการพักฐานก่อนรอบเนี่ยถ้าไม่หลุดเส้น200วันตรง 1,760 เนี่ยผมว่ามันอาจจะ นับแกว่งตัวสร้างฐานก่อน แล้วเดี๋ยวลุ้นขึ้นต่อนะครับเพราะว่ารอบเนี้ยถ้าดู เชิงเทคนิคเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ เป็นการ สร้างฐานแล้วก็ยกฐานสูงขึ้นไปนะครับ
อย่างนี้คำแนะนำสำหรับคนที่เล่นทองคำแท่งล่ะคะ
ก็ ใช่ครับก็ยังไงสำหรับทองคำแท่งเองก็ต้องรอแหละตรงบริเวณ 1,760 นะรอย่อลงมาอีกหน่อยถ้ายืนได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
Gold Line Future ด้วยนะครับ
อ๋อได้เลย
เป็น
อือฮึ
รอย่อลองก็ได้นะครับ
ย่อลองนะ
ครับ
ค่ะเอาละครบถ้วนทีนี้มีคำถามจากพี่นักลงทุนพี่บวยตอบให้หน่อยนะ มีคำถามมาถึงตัวของยูค่ะ แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตัวยู เล่นกันแรงนะครับวันศุกร์เนี่ยขึ้นไปไฮบาท51เลย วันนี้พักตัวลงมานะครับแนวรับก็แถวๆนี้ละ
ค่ะ
บาท43บาท44ครับตรงนี้ควรจะ ปิดยืนให้ได้นะครับเพื่อที่จะลุ้น
ค่ะ
rebound ต่อพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าปิดหลุดเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับอยู่ในช่วงการ
ค่ะ
ทดสอบเส้น200วันนะครับแนวรับถัดไปเนี่ยอาจจะลึกถึง บาท35นะตรงนี้ต้องยืนแถวๆนี้ให้ได้นะครับบาท43บาท 1.43 1.44 เนี่ยนะตรงนี้สำคัญ
ค่ะ อืมโอเคกันกุลตอบไปแล้วนะคะต่อไป อีชิค่ะ
สำหรับตัวอิชินะครับยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับพักวันศุกร์แต่ว่าวันนี้วันอังคารเนี่ยยังขึ้นต่อแล้วก็ลุ้นที่จะ
อืม
เบรกตรง12บาท10ด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าทรงดูดีนะครับ
นะ
ใช่ก็มีโอกาสนะแนวต้านถัดไปก็10มีโอกาสไปถึง13นะครับ
โอเคทาง YouTube มีไหมคะบ้านปูค่ะ
เขาเริ่มทำฐานสูงขึ้นแล้วนะครับเบรกตรงบริเวณ13บาท20ได้ผมว่ามีโอกาสไป
อืม
แนวต้านถัดไปก็14บาทนะครับ
ค่ะ
ถือว่าดีนะครับมีสัญญาณเริ่มกลับตัวแบบชัดเจนหน่อย นะครับ
ค่ะ โอเค
ครับแนวรับ13บาท ครับแต่ตรงนี้ผมว่า
รับสิ
น่าจะมีช่วงให้ค่อยๆ up sideway up ขึ้นต่อไปได้นะครับ
ค่ะ นี่แล้วอย่างนี้ตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ล่ะคะพี่บ๊วยคะ
สำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ใช่
ก็จริงๆหลายๆตัวปรับขึ้นมาเยอะนะอย่างตัวของฮาน่าวันนี้ก็ปรับฐาน นะครับ ก็ แนวรับ51 บาทแหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ยผมว่าก็ยังไม่อยากให้ไล่นะรอซื้ออ่อนตัวดีกว่านะครับ
ค่ะ
ตัวของ KCE เนี่ยก็ แนวต้าน
ECE
อยู่ประมาณ52นะครับตีกลมๆนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยประมาณ47.50
ค่ะ
บาท ตรงเส้น25วัน
สิ
นะครับไม่ต้องรีบร้อนส่วน ตัวของเดลต้าเองเนี่ยก็ติดตรง800เนี่ยพอขึ้นไปชนก็
อืม
แบบเกือบๆไปถึงนะครับแล้วก็พักฐานลงมาแนวรับ เส้น5วันก็ประมาณ728นะครับแถวๆนั้น
ค่ะ
นะครับ
โอเคได้ค่ะพี่บ๊วยก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะพี่ๆบ๊วยฝากถึงแฟนๆรายการ Business Line and Life หน่อยสิคะช่วงนี้ตลาดค่อนข้างที่จะแบบซบเซานิดนึง
ครับก็ สำหรับ ตัวของ นับเซตที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้อาจจะทำให้หลายๆคนกำไรแล้วก็ฮึกเหิม
ค่ะ
นะครับก็ ยังไงก็ฝากไว้นะครับว่าเมื่อกำไรก็จงนิ่งไว้ไม่ต้องฮึกเหิมนะครับแต่ว่าเมื่อขาดทุนเนี่ยให้ตั้งสติให้ดีแล้วก็แก้ไขมันด้วยนะครับ
อืมเด็ดมากเลยวันนี้เข้ากับสถานการณ์สุดๆขอบคุณพี่บ๊วยมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากพี่บ๊วยค่ะ คุณภมร สุวรรณสาครกุลนะคะจากทางด้านบล.กรุงไทย เอ็กซ์สปริง นะคะก็มาให้ข้อมูลหุ้นทองคำทีเฟกรวมถึงคำคมดีๆทิ้งท้ายกันเป็นประจำด้วยนะคะ